ภาพรวมการติดเชื้อ HPV ทั่วโลกนะคะ ก็ต้องบอกว่า HPV เนี่ยเป็นเชื้อที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากที่สุดในโลก ผู้หญิงประมาณ 80% ผู้ชายเนี่ย 90%
ทำไมเชื้อ HPV ถึงน่ากลัวคะ
ตายแล้วก็จบกันนะ ผู้หญิงเนี่ยนะเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูก 13 คน วันละนะวันละ 13 คนต่อวัน
ต่อวัน
ตอนที่คุณติดไม่มีอาการ จะมีอาการก็ต่อเมื่อเรา เป็นมะเร็งปากมดลูกแล้ว
โอ้
ซึ่งก็ไม่ควรอ่ะ
แล้วเชื้อ HPV ติดต่อเวลาเรามีอะไรกันอย่างเดียวเหรอ
99% เลยติดทางเพศสัมพันธ์
และอีกหนึ่ง
หาสาเหตุไม่ได้ แต่เข้าใจไหมว่าปากมดลูกมันอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> ปากมดลูกมันอยู่ข้างในแล้วมันอะไรที่มันจะเข้าไปถึงได้
มันลึก ถุงยางอนามัยป้องกันได้ไหมคะ
ป้องกันได้แต่ไม่ทั้งหมด
มันติดกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ครั้งเดียวก็ติดแล้ว เราติด HPV เราจะต้องเป็นมะเร็งปากมดลูกไหม ไม่เป็นอย่างนั้น
ผู้หญิงหลายคนที่กำลังกินยาคุมกำเนิดเป็นประจำแบบนี้ค่ะ
มีงานวิจัยเลยว่าคนที่ติด HPV ใช้ยาคุมกำเนิดร่วมด้วย
กินยาคุมด้วย
คุณเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งปากมดลูกเลย
เรารักษาได้ไหมคะ
หมอจะบอกให้เรากลับไปดูแลตัวเอง <laughs> มันไม่มียา ปีนี้ปี 2568 ยังไม่มียา ที่จะจัดการ HPV ได้ณตอนนี้ไม่มี คือเราก็อยากอยู่ไปอีกนานๆน่ะ เราคงไม่อยากอยู่แค่ 50ไงใช่ป่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเป็นมะเร็งแล้วอ่ะ
ผู้หญิงจะรู้ได้ยังไงคะว่ากำลังติดเชื้อ HPV
เขาก็จะ recommend ให้เราตรวจแปปสเมียร์ ก็คือไปหาคุณหมอสูค่ะ ขึ้นขาอย่าง ดังนั้น
เจ็บป่ะเพื่อนซีน30ยังไม่มีใครเคยไปตรวจสักคนเลยนะเอาจริงๆเพื่อนผู้หญิงรอบข้างทั้งหมดไม่มีถ้าสำหรับซินนะครับการฉีดวัคซีน HPV อ่ะที่ราคาแบบหลักหมื่นอ่ะ มันก็แพงนะ
ก็เข้าใจได้ว่ามันแพง แต่ค่ารักษามันแพงกว่านะ เราอยากให้มะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันหายไป
เนาะจากประเทศไทย
จากประเทศไทยจากโลกใบนี้เลยอย่างเงี้ย มันจะหายไปได้ก็คือเราต้องไปตัดต้นตอของการติดเชื้อ HPV แบบ resistant น่ะ ติดแล้วไม่หายอ่ะ คือถ้าเราจัดการตรงนั้นได้หมด 100% ก็แปลว่าจะไม่มีมะเร็งปากมดลูกอีกเลย
สิ่งที่ผู้หญิงกลัวเมื่ออายุมากขึ้นคืออะไรคะเภสัชกรภรภัทร
ตายแล้วก็จบกันนะ แต่สิ่งที่เรากลัวสิ่งที่ตัวพี่อ่ะกลัวมากที่สุดเลย คือพี่กลัวแก่ แล้วต้องอยู่กับความที่เราอ่ะแก่ไปนานๆ หรือว่าหลังจากนั้นคือเราดันป่วย แล้วต้องอยู่กับสภาวะที่เราป่วยเราทำอะไรไม่ได้ แล้วเราต้องทรมานใช้ชีวิตได้ไม่เหมือนเดิมไปตลอดอ่ะ เมื่อตัวเลขอายุมันมากขึ้นอ่ะ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างมันไม่เหมือนเดิม ลองสังเกตนะ ระบบย่อยจะเริ่มไม่เหมือนเดิม
ใช่
เริ่มย่อยอาหารได้ไม่ค่อยดีละ เริ่มควบคุมอารมณ์ได้ไม่ค่อยดีแล้ว
จริง
แบบซีโรโทนินมันลดลงอ่ะเราเริ่มปี๊ดง่ายเราเริ่มแบบว่าเฮ้ยควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงนะภูมิคุ้มกันเริ่มไม่ค่อยดีเหมือนเดิมละผู้หญิงนะ
หงุดหงิด ป่วยบ่อยเนาะ
ป่วยบ่อยทั้งหมดนี่นะนำไปสู่การอักเสบเรื้อรังซึ่งเจ้าการอักเสบเรื้อรังนี่แหละเป็นต้นเหตุของ aging
อืม
เป็นต้นเหตุของการแก่แต่ถ้าเราสามารถตัดปัญหาตัดต้นตอของการอักเสบเรื้อรังได้ทั้งหมดนะแปลว่าเราก็จะ aging ช้าเราก็จะดูเด็กกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันแล้วมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังแล้วหลายคนที่ดูแลสุขภาพไม่รู้ตัวเลยไม่ได้จัดการแล้วก็ทำให้เราสุดท้ายเราดันกลายเป็นไม่ได้แค่ป่วยธรรมดากลายเป็นโรคร้ายแรงไปเลยด้วยซ้ำ
อืม อืม
นั่นคือเชื้อไวรัสและที่เกี่ยวกับผู้หญิงเลยนะ HPV
HPV วิเห็นในข่าวเยอะมากช่วงนี้ทำไมเชื้อ
ใช่
HPV ถึงน่ากลัวคะ
ผู้หญิงเนี่ยนะเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูก13คนวันละนะวันละ 13คนต่อวันประเด็นคือไอ้เจ้ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยนอกจากการที่เราเครียดหรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะคะสาเหตุหลักๆเลยมันเกิดจากประมาณ
ต่อวันอืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์เกิดจากการติดเชื้อ HPV
อืม
ดังนั้นแปลว่าถ้าเราหยุดการติดเชื้อ HPV หรือเราเคลียร์มันได้เราก็จะไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกตลอดชีวิตของเราเลย
อ่า
แต่เนี่ยพี่อะเลยอยากจะแบบต้องบอกว่าพี่ออกมาทำคลิปเกี่ยวกับ HPV เยอะมากเลยเพราะพี่คิดว่านี่มันเป็นหนึ่งส่วนที่จะช่วยลดคนที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกไงและความน่ากลัวคือว่ามันไม่มีอาการอะซิน
อืม อืม
คือ HPV ติดแล้วก็ไม่มีอาการติดเรื้อรังก็ไม่มีอาการ แต่วันนี้ไม่ได้อยากให้เรานอยนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราติด HPV เราจะต้องเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมไม่เป็นอย่างนั้นถ้าเราแข็งแรงเราดูแลร่างกายดีเราดื่มน้ำสะอาดเราดื่มน้ำแร่ได้วันละ 2-3 ลิตรเรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์มีสารต้านอนุมูลอิสระเราไม่เครียดเราไม่ได้สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราดูแลร่างกายดีภูมิคุ้มกันของเรามันขจัดออกไปได้แต่ถ้ามันขจัดไม่ได้
อืม
แล้วมันดันติดเชื้อซ้ำๆหมายถึงว่าเชื้อมันไม่หายอ่ะ ภายใน 1-2 ปีมันไม่หายอันนี้แหละมีโอกาสและที่จะทำให้
พัฒนา
พัฒนาไปเป็นเซลล์มะเร็งปากมดลูกได้แล้วมันใช้เวลา10ปีเชื้อ HPV อ่ะตอนที่คุณติดไม่มีอาการคุณจะมีอาการ
คนปกติเลย
ใช่ปกติเลยค่ะจะมีอาการก็ต่อเมื่อเรา เป็นมะเร็งปากมดลูกแล้ว
โอ้
แล้วคือทีนั้นคือถึงตอนนั้นก็
อาการหนักด้วย
50-50 นะหมายถึงว่าอยู่กับรอดกลับไปอ่ะ
อืมอืม
50-50 แล้วอ่ะซึ่งก็ไม่ควรอ่ะอีกอันนึงก็คือว่าควรจะมีความรู้ตั้งแต่อายุยังน้อย
อืม
เพราะว่ามันใช้เวลาในการพัฒนาเป็น10ปีเนาะ
อืม
ดังนั้นการที่เราจะป้องกันเราก็ต้องป้องกันตั้งแต่อายุน้อยนี่แหละเพื่อไม่ให้แบบเกิดมะเร็งปากมดลูกตอนอายุ50 60อะไรก็ตามอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลตั้งแต่20-30 ไม่มีอะไรเลย
มันไม่รู้ตัวเกินไปไหมอะ
เราจะรู้ตัวตอนที่เราเป็นแล้วอะแต่วันนี้นวัตกรรมอะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปเนาะถ้ามันวันนี้มันจะมีอยู่หนึ่งอย่างที่เราจะสามารถป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากมะเร็งชนิดนี้ได้
อืมก็จะดี
ก็ดี พี่ว่าอันนี้ป้องกันง่ายกว่ามะเร็งปอดในยุคปัจจุบันอีกนะเพราะ PM 2.5 มันแบบ
อืม เลี่ยงไม่ได้
เลี่ยงไม่ได้มันอยู่ในอากาศทั่วไปเนาะเราคงไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าใส่แมส
อืม ตลอดเวลาอืม
ตลอดเวลาใช่ป่ะบางทีบางช่วงเราก็แบบเบื่ออะไรเงี้ย
อืม
แต่อันเนี้ยถ้าเรารู้ว่าเราติดเราจัดการเราจบเราไม่เป็น
แล้วเชื้อ HPV เนี่ยค่ะติดต่อเวลาเรามีอะไรกันอย่างเดียวเหรอคะพี่ภรภัทร
จริงๆน่ะจากข้อมูลน่ะประมาณ 99% เลยติดทางเพศสัมพันธ์
อืม และอีกหนึ่ง
ก็คือมันจะมีกลุ่มที่แบบติด HPV
อืม
แต่หาสาเหตุไม่ได้เขาไม่ได้แบบไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้เป็นไม่มีคู่อะไรเงี้ยกลุ่มนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะติดจากทางอื่นแต่เข้าใจไหมว่าปากมดลูกมันอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ อืม
<laughs> ปากมดลูกมันอยู่ข้างในแล้วมันอะไรที่มันจะเข้าไปถึงได้โอเคมันอาจจะเป็นไปได้ที่แบบคุณติดจากภายนอกแล้วเชื้อมันเข้าไปก็มีโอกาสก็แต่น้อยแต่หลักๆเลยคือเกิดจากเพศสัมพันธ์นี่แหละ
มันลึก อืม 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 ถุงยางอนามัยป้องกันได้ไหมคะ
ก็ป้องกันได้
ง่ายอ่ะ
แต่ไม่ทั้งหมด
อืม
เพราะว่าเวลาที่มันมีพสพเนี่ยมันมีส่วนอื่นที่มันสัมผัสกันไอ้ส่วนที่สัมผัสนั้นก็ติดได้
อืม อืม
ที่พี่บอกว่าประมาณ 1% ติดจากทางอื่นก็คือการเข้าห้องน้ำสาธารณะหรืออะไรต่างๆที่เราไม่มั่นใจว่าปลอดภัยอะว่ามันสะอาดอะ
สาธารณะอืม มันติดกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ครั้งเดียวก็ติดแล้ว
ครั้งแรกครั้งเดียวติดเลย
เชื้อคือเรายิ่งถ้าเราไม่ร่างกายเราไม่แข็งแรงอ่ะมันยิ่งติดทนอ่ะ
ถ้าวันนี้
อืม
เราหลีกเลี่ยงการไม่มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้แล้วเราบังเอิญไปติด HPV เรารักษาได้ไหมคะ
คือเมื่อเราติด HPV 80-90% ถ้าเราดูแลตัวเองดีเราหายเองได้นะมันจะมีอยู่ประมาณ 5-10% ที่ติดแล้วไม่หาย
อืม
แล้วถ้าเป็นเชื้อความเสี่ยงสูงมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกคือจุดหนึ่งที่แบบหลายคนอาจจะนอยแล้วก็กังวลก็คือว่าหมอจะบอกให้เรากลับไปดูแลตัวเอง
อ๋
แม้ว่าเราเป็นความเสี่ยงสูงเพราะอะไรรู้ไหม
อ อืม
มันไม่มียาปีนี้เดือนกรกฎาคมปี 2568 ยังไม่มียา ที่จะจัดการ HPV ได้ณตอนนี้ไม่มีคือเพราะคลิปนี้มันคงอยู่ไปอีกนานเนาะเราก็ไม่รู้มันอาจจะแบบเฮ้ย
ใช่
เราต้องรอไปอีก1ปี2ปีลุ้นด้วยความทรมานแล้วเราจะมีความสุขไหมไอ้2ปีนั้นน่ะที่เรายังตรวจแล้วก็ยังเจอเชื้อตรวจแล้วยังเจอเชื้อตรวจแล้วยังเจอเชื้อแต่แล้วเชื้อมันไม่หายอ่ะทั้งที่เรารู้ว่าเฮ้ยมันกำลังจะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งอย่างเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งเลยนะคือคนที่มีพสพยิ่งยุคนี้คนไทยไม่ค่อยนิยมมีลูกใช่ไหมอยากจะแบบว่าใช้ชีวิตดูแลตัวเองนู่นทุกวันนี้เรามีลูกกันน้อยกว่าญี่ปุ่นอีกนะ
อืม อืม ใช่
ประเด็นคือเมื่อเราไม่อยากมีลูกเราใช้ยาคุมกำเนิด
อ่า
ยาคุมกำเนิดเนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยป้องกันไม่ให้เราไม่ต้องมีลูกในตอนที่เราไม่พร้อมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราติด HPV แล้วเราไม่รู้ แล้วเราก็ใช้ยาคุมกำเนิดร่วมด้วยเพิ่มความเสี่ยงตัวเองทันทีเลยในการเป็นมะเร็งปากมดลูก
อืม อุ้ย แล้วคนกินยาคุมกันเยอะมากคือผู้หญิงที่รู้จักส่วนมากก็คือเขาจะกินยาคุมกำเนิดกัน
ก็ส่วนใหญ่ ใช่
เพื่อที่เขาก็หวังผลว่าเออเขาจะประจำเดือนมาตรงปรับฮอร์โมนอันนี้เราจะพ่วง
อืม อืมอันนี้คือพี่พูดเฉพาะเรื่องของ HPV นะเนี่ยพอเราติด HPV เนี่ยถ้าเราดูแลร่างกายดีมันจะหายเองภายใน 1-2 ปีมันเคลียร์เชื้อออกไปได้แต่พอถ้ามันไม่หายการที่เรากินยาคุมควบคู่กันไปอ่ะมันมีงานวิจัยเลยว่ามันทำให้มีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงของการที่เซลล์จะผิดปกติเหมือนเชื้อมันจะติดนานขึ้นน่ะแทนที่คุณจะเป็นคนที่หายมันจะเป็นคนที่
อืม อืม
persistent น่ะคือเชื้อจะอยู่อ่ะไม่หลุดอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
กับอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมบุหรี่สูบบุหรี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเสี่ยงมะเร็งปอดแต่คุณจะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งปากมดลูกไปด้วยอีกเพราะเชื้อมันจะไม่หลุดออกไป
อ๋อพวกคนส่วนมาก ที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะ
โดยเฉลี่ยความเสี่ยงอยู่ที่อายุ40ปีขึ้นไป
อืม
45 50เพราะว่าคุณไปใช้ชีวิตโชคโชนตอนวัยรุ่นไง20 30อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ทุกคนเนาะทุกคนยังไงผู้หญิงทุกคนก็ต้องเคยมีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อ HPV
ใช่แต่ HPV ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกทุกอันนะ HPV นี่มันมีเชื้ออยู่ประมาณ200สายพันธุ์นะมันมีเยอะมากแต่มันมีเชื้อที่มีความเสี่ยงสูง
โอ้
คือสมมุติว่าเราดันไปติดสายพันธุ์16
อืม
กับ18 ที่เป็นเชื้อความเสี่ยงสูงของการพัฒนาไปเป็นมะเร็งปากมดลูกอย่างเงี้ยคือในชั่วชีวิตของผู้หญิงอะประมาณ
อืม
80%เคยติด HPV แต่ถ้าเราดูแลร่างกายดีเราแข็งแรงมันหายเองได้
อืม
แต่มันไม่ได้เป็นแค่มะเร็งปากมดลูกนะคือ 16-18 เสี่ยงสูงกับการเกิดมะเร็งปากมดลูกมันยังมีสายพันธุ์อื่นก่อให้เกิดหูดบริเวณอวัยวะเพศ
อืม อืม
แล้วมันยังก่อให้เกิดมะเร็งอีกหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็นมะเร็งช่องคลอดมะเร็งปากช่องคลอดมะเร็งคอหอยหรือถ้าผู้ชายก็คือติดได้นะแล้วก็คือเป็นมะเร็งองคชาตได้
อ๋อ
คือเอาง่ายๆอ่ะกิจกรรมพสพไปทางไหนอ่ะมันก็ติดไปตรงนั้นแหละแล้วมันชอบเนื้อเยื่ออ่อนๆอ่ะมันก็จะไปเกาะอยู่แล้วก็เจริญเติบโตแล้วมันก็จะทำให้การจัดการเซลล์มะเร็งของอวัยวะนั้นๆน่ะบกพร่องไป
อืม อืม อืม
อืม
การสัมผัสมีโอกาสติดไหมคะ
ก็ติดดิสัมผัสก็ติดเลย แต่ว่าเรากำจัดเชื้อได้ไหมอ่ะแค่นั้นแหละถ้าเราไม่รู้
อืม ก็คือวันนี้ร่างกายเราแข็งแรงพอหรือเปล่า
ใช่
อืม
นอนพอไหมดื่มน้ำสะอาดพอไหมกินอาหารมีประโยชน์ไหมทุกวันนี้อาหารแปรรูปเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากกว่าหนึ่งมื้อ
ใช่ว่าเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆมัน
เรา เรา
ยุคมันเปลี่ยน
แล้วเราเดินไปในห้างเนี่ยมันมีอาหารอะไรบ้างเหรอที่มันเป็นอาหารที่เราดูแล้วมันดีกับสุขภาพ
ยุคมันเปลี่ยน
คือยากยากมากนะ
เดินแล้วเดินอีกไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี
แปรรูปทุกอย่างไม่รู้แล้ว คือตอนนี้มันยากมากเลยในการ
อืม
ดูแลตัวเอง เราคงไม่อยากอยู่แค่อายุ 50อ่ะ
อืม
ใช่ปะพี่ก็อยากอยู่ไปจนแบบว่า 120แล้วพี่ก็ยังคุยเล่นกับลูกเลยว่าพี่
อืม
120 ลูกคนโตพี่ 90 ลูกคนเล็กพี่หัวเราะแล้วหนูอายุเท่าไหร่ 87 แล้วลูกพี่ก็ทำหน้าแบบเหมือนเขาแก่ แล้วแบบมาม่าจะแก่ขนาดไหนอะไรเงี้ย
อ่า อืม
คือเราก็อยากอยู่ไปอีกนานๆอ่ะ
อืม
เราคงไม่อยากอยู่แค่ 50ไงใช่ป่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเป็นมะเร็งแล้วอ่ะ
อืมอืม
อีก 50%คือมีโอกาสรอดแต่อีก 50%คือตายไง
แล้วทรมานด้วยคือค่าใช้จ่ายค่ารักษาอะไรอย่างนี้มันไม่คุ้มถ้ามันมีอะไรที่เราสามารถป้องกันได้ตั้งแต่แรกอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด
คือสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะคือเราเห็นแก่ตัวกับคนที่เรารักมากเลย
อืม เพราะคนที่ลำบากไม่ใช่ใคร
ก็คือคนที่เรารักหรือคนที่รักเราอ่ะเขาต้องเอาชีเวลาในชีวิตของเขาแทนที่เขาจะไปใช้ชีวิตให้มีความสุขอ่ะมาหดหู่กับการดูแลเราอ่ะ
อยู่ข้างๆเราใช่ อืมแล้วคนป่วย
เออ มาเพื่อตอนที่เรายังมีชีวิตแต่เรายังไม่ตายแล้วเราแบบต้องป่วยอ่ะ
อืม
พี่ว่าไม่อยากให้มี moment แบบนั้นกับในชีวิตของพี่เลยอ่ะดังนั้นถ้ามีอะไรที่เราจะสามารถแบบป้องกันได้ดูแลได้เราจัดการไปเลยดีกว่า
ผู้หญิงจะรู้ได้ยังไงคะว่ากำลังติดเชื้อ HPV อยู่
เพราะมันไม่มีอาการใช่ไหม
ใช่
จริงๆการที่เราจะรู้ว่าเรามี HPV อยู่ไหมคือนี่คือทางที่ดีที่สุดถูกปะ
อืม
ดีที่สุดในการป้องกันมะเร็งปากมดลูกคือถ้าเรารู้ว่าเราติด
อืม
เราจัดการซะ
ใช่
ทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ไงในเมื่อเราไม่มีอาการแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมอยู่แล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำข้างนอก
ช่ำ
<laughs> คือเราอยู่กับความเสี่ยงตลอดเวลายาคุมเราก็กินอยู่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆการตรวจสุขภาพของผู้หญิงในปัจจุบันเนี้ยคือเรียกว่าเขามีการตื่นตัวมากๆนะ
อืม อืม
เขาก็จะ recommend ให้เราตรวจ Pap smear ก็คือไปหาคุณหมอสูค่ะขึ้นขาหยั่งแล้วคุณหมอก็จะใส่เครื่องมือเข้าไปถ่างปุ๊บแล้วก็เก็บเซลล์
แป๊บเสีย เครื่องมือที่เป็นเหล็ก
ใช่
อืม
นั่นแหละแล้วก็เก็บเซลล์บริเวณปากมดลูกแล้วก็ไปตรวจว่ามีเนื้อเยื่อผิดปกติไหม มีเนื้อเยื่อที่มันแบ่งตัวผิดปกติแบบเหมือนกับว่ากำลังจะเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
Pap smear จริงๆดีกว่านั้นคือเราควรหา HPV เพราะตอนที่เราติด HPV อ่ะตอนแรกเรายังไม่มีการแบ่งเซลล์ผิดปกติใช่ปะมันใช้เวลาเหมือนที่พี่บอก
อ่าใช่ใช่ อืม
1-3 ปีเราไปตรวจหา HPV ดีกว่า
อืม
ปัจจุบันมันมีการตรวจหา HPV DNA test
อืม
ทำเหมือนกันไปหาคุณหมอสูค่ะแล้วคุณหมอก็จะทำแบบเดียวกันเลยดังนั้น
อืม เจ็บป่ะ
เวลาตรวจให้ตรวจ2อย่างไปเลยค่ะไม่ควรตรวจเฉพาะ
อืม
Pap smear การตรวจ HPV DNA ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าเราติด HPV ไหม และที่สำคัญระบุสายพันธุ์ได้เลย
อืม
สายพันธุ์ไหน
ไอ้ดุดุ
มีการแบบว่าเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำแล้วเราต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
คือการไปตรวจแบบเนี้ยมันจะเรียกว่าชัวร์แม่นยำแต่ประเด็นคือถ้าเรายังสาวๆอยู่อะเนาะ
ไปนั่งขายอย่างอะ
20อะยังวัยรุ่นอะเหมือนแบบเพื่อนๆซินอย่างเงี้ย20ถึง29อะ
เพื่อนซีน30ยังไม่มีใครเคยไปตรวจสักคนเลยนะเอาจริงๆเพื่อนผู้หญิงรอบข้างทั้งหมดไม่มี
คือมันแบบมันดูแบบมันดูไม่ comfort เนาะมันดูแบบว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเราแบบ
ใช่
อันที่หนึ่งคือหมอเห็น
หมอเห็น
อันที่สองคือแบบเฮ้ยมันจะเจ็บไหมมันจะแบบ
คือ แล้วค่าใช้จ่ายด้วย
มันจะเป็นยังไงค่าใช้จ่ายแล้วเราก็ยังไม่เป็นอะไรคือธรรมชาติของคนน่ะพอยังไม่เป็นอะไรก็ยัง
เวลา ไม่มีตรวจหรอกอืม
ไม่อยากแต่ในปัจจุบันเนี้ยต้องบอกเลยว่านวัตกรรมมันไปไกลนะ
อ๋อ
ทุกวันนี้มันมีการตรวจด้วยยูรีน
ปัสสาวะ
ปัสสาวะคือแค่เราฉี่ออกมา
อืม
แล้วเราตรวจหา HPV เป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบดู comfort ที่สุดสำหรับผู้หญิง
สะดวกสบายดูส่วนตัวด้วย
ส่วนตัวเรา
ตรวจเองรู้เอง
จัดการได้เองรู้เองแต่มันต่างกับการไปตรวจที่โรงพยาบาลตรงที่ว่ามันไม่รู้สายพันธุ์
อืม
มันไม่รู้สายพันธุ์แต่มันดีกว่าตรงที่ว่า ตรวจไปก่อนคัดกรองว่าเราเป็นไหม
อ่า แต่ถ้าสมมติมันติดเราก็ไปตรวจที่
โรงพยาบาลใช่ไหมเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำอย่างเงี้ยคืออันนี้มันเป็นความจำเป็นละแต่ถ้าอยู่ดีๆแล้วเราจะต้องไปตรวจอยู่ตลอดปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
โรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง อืม ไม่สะดวกสิ่งว่ายังไงคนก็ไม่ได้สะดวก
มันก็เนาะมันผู้หญิงอะเนาะมันก็อายมันก็เขินแล้วมันก็รู้สึกว่า
อืม
มันก็อาจจะไม่จำเป็นเนาะอยู่ดีไปให้หมอดูอยู่ทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ทุกปี ไปตรวจครั้งแรกก็เราไม่เป็นไรก็คงไม่
เจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าใครที่แบบไม่มีแบบยังเป็นวัยรุ่นรู้ไหมว่าการป้องกัน
มีใครไปแล้วอะ
HPV เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาให้เด็กผู้หญิงฉีดวัคซีนตั้งแต่อายุ9ขวบนะ
9 ขวบเลย
ก็คือป้องกันก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์เลยอะพี่มีลูกสาวพี่ไม่อยากให้ลูกพี่เป็นขึ้นขาหยั่งนะ
อืม
มันแบบมันมีความอารมณ์แบบสร้างบาดแผลในใจอะ
อืมใช่
มันมีความแบบเฮ้ยกลายเป็นแบบว่าต้องจดจำภาวะอะไรบางอย่างที่เราไม่ค่อยอะเนาะ
อืม
คืออย่างพี่มีลูกมาแล้ว2คนมันก็ยังแบบพอทำใจได้แต่ก็ยังไม่ชอบเลย
อืม อืม
ดังนั้นพี่มองว่าการตรวจคัดกรองเบื้องต้นมีประโยชน์สิ่งที่
สำคัญ
อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าเมื่อเราตรวจแล้วแล้วเราเจออย่านอย
อืม
เวลาที่เราเจอเราอย่านอยเราอย่ากังวลคือทำคลิปนี้เนี่ยพี่ไม่ได้ให้ทุกคนมาแพนิคว่าเราจะเป็นมะเร็งปากมดลูก ผู้หญิง 80% ติดเชื้อ HPV แต่มันหายเองได้ไงถ้าคุณรู้แล้วคุณจัดการตัวเองแค่อย่าให้มันไม่หาย
เข้าใจ อืม
ก็พอ ใช่ปะ
อืม
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคัดกรองปุ๊บแล้วเราไปตรวจ HPV DNA ที่โรงพยาบาลตรวจแป๊บสเมียร์ไปด้วยเลยในครั้งเดียวกันการจัดการเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันแพทย์ยังไม่มียารักษานะ
อืม
ไม่มียาฆ่าไอเชื้อไวรัส
มันเป็น
HPV นี้นะ
อ๋อเพราะว่าร่างกายมันจะต้องจัดการเองอย่างนี้ถูกไหมครับ
ก็ไวรัสมันไม่ค่อยมียาฆ่า
เนาะอื
<laughs> มันไม่มีทุกวันนี้ยังไม่มีประเด็นคือถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะสามารถดูแลตัวเองเราจะถ้าเราใช้ยาคุมเราจะต้องเลี่ยงการใช้ยาคุมชนิดฮอร์โมนละ
ม อืม
เพราะว่ามันเพิ่มความเสี่ยงการเกิดทำให้เราเสี่ยงมากขึ้นเนาะถ้าเราสูบบุหรี่เราต้องงดละ
กระตุ้นได้
แล้วก็ถ้าเราเครียดเราต้องจัดการความเครียดไม่ใช่เอาไอ้สิ่งนี้ไปทำให้เรายิ่งเครียดมากขึ้นเพราะมันหายได้มันจัดการได้
การป้องกัน มะเร็งปากมดลูกที่ดีที่สุดคืออะไรคะ
ในมุมของพี่เนาะคือการที่เราจะหายจากโรคที่ดีที่สุดคือเราป้องกันไม่ให้เกิดใช่ปะ ทีนี้ถามว่าเราป้องกัน HPV ได้อย่างไรเรารู้ว่าการมีเพศสัมพันธ์เพิ่มโอกาสการเสี่ยงการติด
อืม
เราก็ไม่ควรจะเปลี่ยนคู่นอนบ่อยเพราะคนกลุ่มนี้จะเสี่ยงเพราะว่ามันมีโอกาสติดเชื้อง่ายไงกว่าคนอื่นๆใช่ไหมคะแล้วก็การใช้ถุงยางอนามัยเนาะพวกนี้ช่วยในการลดอัตราการแพร่เชื้อเนาะแล้วก็จริงๆเนี่ย9ปีเนี่ยเขารณรงค์ให้ฉีดวัคซีนป้องกัน
อืม อืม
HPV แล้วนะ
อืมฉีด
ป้องกันการติดเชื้อ HPV
อ๋อวัคซีน
วัคซีนก็จะช่วยแล้วก็คือจริงๆมันมี2สายพันธุ์4สายพันธุ์9สายพันธุ์เราฉีด9สายพันธุ์ไปเลย9สายพันธุ์คืออันที่แบบเรียกว่าดีที่สุดในปัจจุบันและ1 lifetime ของเราแค่ครั้งเดียว
อืมแต่ถ้าสำหรับซินนะครับเภสัชภรภัทรคือ การฉีดวัคซีน HPV อ่ะที่ราคาแบบหลักหมื่นอ่ะ มันก็แพงนะ
ก็เข้าใจได้ว่ามันแพงแต่ค่ารักษามันแพงกว่านะ เมื่อเราเป็นมะเร็งปากมดลูกอ่ะ มันแพงกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยากให้ทุกคนมีความรู้แล้วก็ไปเลือกเอาเองในการดูแลตัวเองบริบทของแต่ละคนของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันเนาะมันมีหลายแนวทางในการดูแลถ้าเราดูแลป้องกันได้ดีหรือแม้กระทั่งเราติดเราก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นมะเร็งปากมดลูก
อืม
เราอาจจะเป็นคน 90% ที่หายก็ได้ถ้าเราดูแลตัวเองดี
อืม อืม
มันไม่ได้ยากนะคือกินอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำสะอาดนอนให้พอไม่เครียดมันก็ร่างกายมันก็ขจัดเชื้อเองได้ร่างกายเรามันเก่งพอแต่การที่เรามีวัคซีนมันก็ช่วย ในการแบบลดความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ดีกว่าเป็นการป้องกัน
อืม
หรือปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าไม่มียาก็จริงแต่มันมีสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ที่มันมีงานวิจัย
อืม อืม
หลายๆตัวเลยว่ามันสามารถช่วยในการเคลียร์เชื้อ
อืม
HPV ซึ่งพี่ว่าก็เป็นทางเลือก
คุ้มนะ
เป็นทางเลือกที่ดูดีเลยเป็นทางเลือกที่โอเคเพราะว่ามันทำให้แบบมันง่ายมันแบบทำให้การใช้ชีวิตของเรามันแบบสบายมากขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องมากังวลแล้วก็ทำให้เราแบบ
อืม
ไม่นอยอ่ะพี่ว่าคนที่อยู่กับความกังวลน่าสงสารที่สุด จิตใจมันหดหู่ไม่มีความสุขอ่ะ
มันยิ่งแย่ไปหมดเนาะ
ใช่มันเป็นอย่างนั้น
ใช่ มีอาหารอะไรบ้างคะที่มีงานวิจัยเลยว่าช่วยกำจัดเรื่องเชื้อ HPV ค่ะ
พี่แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มเนาะเท่าที่พี่ศึกษามามีงานวิจัยเนาะ
กลุ่ม
อันแรกเนี่ยมันจะเป็นสารที่ชื่อว่า ellagic acid ซึ่งสาร
นี่
ellagic acid ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในพวกแบบทับทิมสตรอเบอรี่แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่วอลนัทอะไรพวกเนี้ยแต่มันจะมีเข้มข้นที่สุดคือเปลือกของทับทิม
อืม
ซึ่งเจ้าสารตัวเนี้ยมีงานวิจัยในมนุษย์เลยนะ เป็น randomized trial คือเป็นอันที่น่าเชื่อถืออ่ะเขาใช้สาร ellagic acid 16 มิลลิกรัม กับสารสกัด acetogenin จาก เขาเรียกว่าทุเรียนเทศอ่ะ
อืม
อันเนี้ย100 มิลลิกรัมแล้วให้คนที่แบบติดเชื้อ HPV แบบ persistent คือหมายถึงว่าติดเชื้อแล้วแบบไม่หายอ่ะ ใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 6 เดือน บางคนก็คือทาน 1 เม็ดบางคนทาน 2 เม็ดอย่างเงี้ย ใช้ระยะเวลา 6 เดือน ปรากฏว่าการเคลียร์เชื้อ การจัดการเชื้อได้ดีกว่ากลุ่มไม่ได้ทานอ่ะสูงมากคือกลุ่มที่ทานอัตราการเคลียร์เชื้อหายไป 74% คือหายอ่ะ
อืม เยอะนะ
74% แต่กลุ่มที่ไม่ได้เคลียร์เชื้อหายได้เอง
อืม
25% แล้วแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
อืม
ซึ่งพี่ว่าเฮ้ยอันนี้โอเค เป็นทางเลือก
อืม
ถูกไหมเป็นทางเลือก แล้วสารตัวนี้ ellagic acid มันไม่ใช่แค่เอามาจัดการ HPV นะ มันเป็น antioxidant มันเป็นตัว anti carcinogenic มันมีข้อมูลเยอะมากเลยว่ามันเป็นสารต้านมะเร็งเนาะเขาเรียกว่าช่วยในกรณีที่ถ้าเราต้องไปให้คีโมแล้ว
อืม
มันก็ช่วยให้แบบ
healing เหรอ
ดีขึ้น หมายถึงว่าอาการแพ้คีโมมันก็ลดลงด้วยอะไรเงี้ย พี่เลยมองว่า สารสองตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดี อีกกลุ่มหนึ่งมันจะมีอีกชุดหนึ่งที่มีงานวิจัยในคนเหมือนกันเนาะ ก็คือชาเขียว
มัทฉะ
ชาเขียว มัทฉะที่เราฮิตฮิตกันเป็นกระแสตอนเนี้ยที่ซินชอบกินน่ะ รู้ไหมว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร
<laughs>
เราต้องการ EGCG
EGCG
EGCG ในชาเขียวเนี่ยเขามีงานวิจัยเนอะร่วมกับการใช้วิตามิน B12
อืม
ร่วมกับ folic acid ร่วมกับ hyaluronic acid
อืม
ทั้งหมดเนี่ยการรับประทานต่อเนื่อง 3 เดือน 6 เดือน ช่วยในการจัดการเชื้อได้
เคลียร์เชื้อได้เหมือนกัน
เคลียร์เชื้อ HPV ได้ด้วยเหมือนกัน เฮ้ยนี่มันเป็นทางออกแล้วก็เป็นทางไม่ได้เป็นทางออกหรอกต้องบอกว่ามันเป็นทางเลือก
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเป็น 5-10% นั้น แล้วเราก็ไม่อยากจะทนไปถึงแบบ 300 เดี๋ยวนะ ปีที่ 2 คือกี่วันนะเกือบ 700 กว่าวันนะ
อืมเกือบพันวัน
เราต้องทนอยู่กับ เกือบพันวันว่า
ว่าฉันจะหายจากเชื้อ HPV ไหม
จะหายไหมจะหายไหมใช่ป่ะสู้เราแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่จะช่วยบ้าง
เคลียร์ตัวเองไปเลย
เคลียร์ตัวเองไปเลยแล้ว EGCG มันก็ไม่ได้ช่วยแค่แบบกำจัด HPV นะ
เออมันก็ได้หลายเรื่อง
ช่วยแบบมีงานวิจัยในเรื่องของแบบการเผาผลาญช่วยเรื่องของรูปร่างช่วยเรื่องในการบำรุงต้านอนุมูลอิสระหลอดเลือดคือเกินคุ้มอ่ะพี่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยโอเคเลยดีมากๆเลยแล้วก็ในผู้หญิงนะ
มันมาแรงจริงๆ อ่า EGCG
มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งแบบมันมีบทบาทสำคัญมากๆเลยก็คือจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้
โปรไบโอติก
โปรไบโอติกผู้หญิงเนี่ยมีความ sensitive มีความเสียเปรียบผู้ชายอยู่เยอะนะ
อืม
ซินรู้ไหมว่าผู้หญิงนะมีความเสี่ยงในการเสียสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้มากกว่าผู้ชาย
ทำไมอะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมผู้หญิงมีฮอร์โมนเพศหญิงตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเอสโตรเจน
อ่า
แล้วเอสโตรเจนเนี่ยมันมีบทบาทในการควบคุมความหลากหลายของจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้
ด้วย
แปลว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเอสโตรเจน drop
อืมมันพัง
สมดุลเสีย
อืม
พังแล้วเกิดอะไรท้องอืดอาหารไม่ย่อยไม่สบายตัวหงุดหงิดแล้วซึ่งถามว่าผู้หญิงกลุ่มนี้คือกลุ่มไหนกลุ่มที่มีเมนตอนนั้นอะมีเมนอะเอสโตรเจนตกแต่ตอนที่หลัง40
อืม วีน อ่าใช่ใช่ อืม
up ฮอร์โมนตก
มันตกเหมือนกัน
เห็นความเชื่อมโยงไหมหลัง 40 up ทำไมคุณมีความเสี่ยงในการเกิด
อ๋อ
มะเร็งปากมดลูกเยอะอันที่หนึ่งคือฮอร์โมนคุณตกด้วยพอฮอร์โมนคุณตกภูมิคุณตก
แต่ปากมดลูก อืม อืม
เพราะว่าสมดุลจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้คือบ่งบอกถึงภูมิคุ้มกัน
ใช่
ภูมิคุณตกแล้วมันมีจุลินทรีย์อยู่กลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวกับผู้หญิงโดยตรงเลยแลคโตบาซิลลัสแลคโตบาซิลลัส โดยเฉพาะสายพันธุ์แลมโนซัสกับคริสพาตัสสองอันเนี้ยมันช่วยรักษาสภาวะสมดุลในบริเวณช่องคลอดหรือบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิงเนี่ยให้มันมีความเป็นกรด
อ๋อ อืม
แล้วมันมีงานวิจัยเลยว่าทำให้ HPV ติดยาก
อืม
ถ้าติด HPV ก็เคลียร์ออกได้ง่าย
อืมเพราะนี่มันเก่ง
มันเก่ง
<laughs> มันเก่ง
มันเก่งมันช่วยรักษาสมดุลไว้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสมดุลเราเสียก็เชื้อพวกนี้น้อยพอเชื้อน้อยคุณก็ติดง่ายไงติดแล้วก็หายยาก
ใช่เข้าใจ
ดังนั้นถ้าเราจะเติมนะเราก็ควรจะเติมโปรไบโอติกกลุ่มนี้แหละ
อืม
แลคโตบาซิลลัสพวกแลคโตบาซิลลัสโดยถ้าเลือกถ้าแบบจะเอาเฉพาะเจาะจงเลยคือขอสองสายพันธุ์นี้แลมโนซัสกับคริสพาตัสอันนี้จะดี
อืมคุ้ม แล้ว หากินในพวกแบบพวกโยเกิร์ตพวกอะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้แต่มันอาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร
อืม ไม่ได้เยอะ
มันอาจจะมีไม่เยอะไง
มันไม่ active
คือโยเกิร์ตเนี่ยถามว่าโยเกิร์ตมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์นะแต่เราก็ต้องเลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติ
ไม่หวานไม่มีน้ำตาล
เพราะว่าถ้ามันหวานมันก็ทำให้เชื้อจุลินทรีย์มันอาจจะแบบหายไปแล้วแล้วมันเพิ่มการเกิดการอักเสบในร่างกายเนาะมันก็มีเหตุผลหลายๆอย่างแล้วก็บางทีมันก็อาจจะตายไปแล้วแต่ทุกวันนี้เชื้อตายก็มีประโยชน์นะมันมีโพสไบโอติกแต่ถ้าเราเป็นคนที่ติด
ร่างกายอักเสบ อืม
มันมีอาหารเสริมเยอะเลยที่แบบเป็นแลคโตบาซิลัสโดยตรงอ่ะ
อืม
เรากินก่อนให้หายก่อน
ใช่แล้วเพิ่ม
<laughs> พอหายแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็กินโยเกิร์ตก็ได้กินกิมจิกินผักดองกินอาหารนัตโตะกินอะไรที่มันแบบหลากหลายในการเพิ่มแลคโตบาซิลัสพี่ว่าโอเค
ผู้หญิงหลายคนที่กำลังกินยาคุมกำเนิดเป็นประจำแบบนี้ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับการทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกไหมคะ
ถ้าเขาติดเชื้อ HPV เขาเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปากมดลูกทันที
อือฮึ
มีงานวิจัยเลยว่าคนที่ติด HPV
กินยาคุมด้วย
ใช้ยาคุมกำเนิดร่วมด้วยคุณเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งปากมดลูกเลย
ถ้ายิ่งทานนานมันจะยิ่งเสี่ยงเยอะถูกไหม
ใช่สิแน่นอนมันตรงไปตรงมาคือมันจะทำให้เชื้อหายช้าคือเมื่อไหร่ก็ตามแนวทางคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเราติดและยิ่งเป็นสายพันธุ์เสี่ยงสูงอะไรที่จะทำให้มันมีโอกาสการพัฒนาไปเป็นเซลล์มะเร็งปากมดลูกหยุดไปก่อนเลย
อืม
ยาคุมหยุดไปก่อน มะเร็งไอ บุหรี่เลิกไม่ได้ก็หยุดไปก่อนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เราหายก่อนเพื่อให้เราเคลียร์เชื้อให้ได้ก่อนเราอยากให้มะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันหายไป
อืม เนาะจากประเทศไทย
จากประเทศไทยจากโลกใบนี้เลยอย่างเงี้ย
อืม
มันจะหายไปได้ก็คือเราต้องไปตัดต้นตอของการติดเชื้อ HPV แบบ resistant น่ะติดแล้วไม่หายอ่ะคือถ้าเราจัดการตรงนั้นได้หมด 100% ก็แปลว่าจะไม่มีมะเร็งปากมดลูกอีกเลยใช่ไหมคะในเมื่อเราเลี่ยงกิจกรรมไม่ได้เราก็ต้องหมั่นตรวจคัดกรอง
ใช่
เมื่อเราเป็นเราก็ต้องมีวิธีในการดูแลให้เชื้อมันหาย
อืม
แค่นี้ เราก็ไม่เป็นแล้วอ่ะ ลูกเราหรือคนที่เรารักทุกคนหรือเพื่อนๆเราที่เป็นผู้หญิงถ้าเราแค่บอกเขาว่าโอเคดูแลจัดการแบบนี้ก็คือจบแล้วมันจะไม่มีใครเป็นมะเร็งปากมดลูกอีกเลยอ่ะมันเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้อ่ะพี่อยากให้เราแบบดูแลตัวเองตรงนี้อ่ะ
อืม อืม ว่าจริงๆถ้าสมมติว่าเทียบกับมะเร็งอื่นๆมะเร็งปากมดลูกเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะหยุดมันได้ตั้งแต่ต้น
ใช่จัดการได้หยุดมันได้รักษาหายขาดได้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่เรายังไม่เป็นมะเร็งแล้วมันดันตรวจเจอไงคือนึกออกไหมมันรู้แน่ชัดเลยว่าเฮ้ยตอนนี้คุณตรวจเจอ HPV คุณมีความเสี่ยงแล้วนะจัดการตัวเองซะ
อืม
เหมือนกับว่าก่อนเราเป็นมะเร็งเราตรวจเจอแล้วเราก็จัดการให้เราไม่เป็นมะเร็งที่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยแค่มีความรู้เลยอยากให้ทุกคนได้รู้ตรงนี้แล้วได้ดูแลตัวเอง
ดีที่สุด